ใช่แล้ว เรามาทำอะไรนะ ทำอะไรนะ
กำลังจะโดนฉีดตูดแล้ว
นี่ แอลฟาฟามันอยู่ข้างหลังทำไมเราอยู่ข้างหน้าล่ะ
หืม
อ๋อพวกนี้ไม่ทันนะ
อะไรคืออัลฟาฟาคะ
สมัยก่อนมี The Rascal ไงเป็นหนัง Generation แรกตอนนี้แกก็อายุสัก50-60ไปแล้วมั้ง
อ๋อ โอเค
เดินไม่ทัน
ตัวแอลฟาฟา
ไม่ออก
หัวก็อยู่เนี่ยเป็นเด็กดื้อทั้งหลายอ่ะ
อืมอืม
เด็กดื้อใช่ไหมดีแลน
เด็กดื้อใช่ไหม
เป็นเด็กดื้อใช่ไหมกำลัง่จะโดนฉีดยายังไม่รู้ตัว
แอนแน วันนี้หนูหมูหมูอ่ะ second flu แป๊บเดียวเอง
เจ็บไหมดีแลนวันนี้จะร้องไห้ไหมครับครั้งที่แล้วหนูยังไม่ร้องเลย
ครับ
นะครับ
วันนี้จะได้ฟลูอันใหม่ด้วย
นะ ค่ะ
ทำ
อ่ะตื่นเต้น
อย่างที่บอกไง ดีใจว่าจะได้ของใหม่
ฮะดีใจใช่ไหมได้ฉีดยาฮะ
ใจ ดีใจสิครับ
ได้ฉีดยา
แล้วทำอะไรได้มั่งทำอะไรได้มั่ง่
ได้ตัวใหม ตอนนี้พูดชื่อแทนที่จะเรียกแม่ก่อนเรียกชื่อหมาก่อนเลยค่ะบู <laughs> ชื่อแม่ไม่เรียกพ่อไม่เรียกมามี
เสียง
daddy ไม่เรียกนี่บู
นี่แหละคือให้รู้ว่าหมากับเด็กเนี่ยเป็น
ค่ะ
เพื่อนกันจริงๆ
เป็นเพื่อนกับบูใช่ไหมลูก
เขาจะรู้สึก สนิทสนมไง
ค่ะ
แต่หมาตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็กอะค่ะชิวาว่า
โอเคเตือนไว้หน่อยนิดนึงเพราะหมาตัวใหญ่บางทีรักกันมากเล่นกัน
เล่นแรงไปตะปบหน้าเด็ก
ตบ ร้านหมอตอนนี้เป็นหนุ่มแล้วนะ
ใช่ไหม
หน้านี้เย็บ30กว่าเข็มแต่โชคดีเลยใส่แว่นนะแล้วก็ไม่โดน
โอ้โน ไม่โดนตาไม่โดน ค่ะ
แล้วก็เย็บแล้วใส่แว่นเนี่ยก็เลยไม่น่าเกลียด
อ๋อ
เล่นกัน
ค่ะ
German Shepherd
โอ้โน
เล่นตอนขวบกว่าด้วยนะ พอเด็กล้มอ่ะเขาจะตะปบก็จะเอานึกว่าเล่นด้วย
เขาจะเล่น
เย็บสัก 35 เข็ม
โดนเลย ดีแลนจะโดนเย็บไหมครับ
มันนั้นตัวใหญ่
เดี๋ยวว่าคงไม่โดนหมาเดี๋ยวว่าเขาคงซนเองโดนเย็บ <laughs> ซน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ให้ระวังเท่านั้นเองนะ มีความสุขจริงไว้เรา
มีความสุขใช่ไหมครับดีแลน
ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ
โอเค
ความน้ำหนักความยาวเหมือนเดิม
แสดงว่าเขาสูงเขาค่อนข้างสูงแต่น้ำหนักโอเค
ก็พอชั่นนะฮะก็เป็นสมมติว่าซื้อเสื้อผ้าก็คงซื้อเสื้อผ้าเบอร์6นะ
ค่ะ ค่ะ คือเด็กขวบประมาณนี้ใช่ไหมคะ
เห็นไหม คือสูง แต่ไม่อ้วน
อ๋อ โอเคสูงแต่ไม่อ้วนนะดีใช่ไหมลูก ได้เชื้อแต่ดีดีแล้วนะลูกเนาะอย่าเตี้ยเหมือนแม่นะ <laughs> ใช่ไหม อ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
เจ็บไหม เจ็บไหมเจ็บไหม
ดีเองเจ็บเอง
แปลกนะเขาไม่เจ็บกันนะ
ค่ะ
เวลาส่วนใหญ่
ตีแรง
ศีรษะก็เหมือนกันคราวที่แล้วคงเป็น error นิดนึงอันนี้
ๆค่ะ
constant
ค่ะ
เห็นไหมเราจะดูรูปหัวไง
ค่ะ
ดีมาก
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซนไทล์
ไม่ใช่เด็กหัวโตใช่ไหมลูก
คิดเป็นเปอร์เซนไทล์ศีรษะ 59 เปอร์เซนไทล์สวยน้ำหนักที่
ค่ะ
โอ้ยเจ็บน่าดูเลย
เจ็บไหมลูก
58 percentile นะ proportion สวย
ค่ะ
ความสูง 75 perfect
โอเค
ก็คือความสูงเท่าไหร่เราก็โอเค
เก่งมากเลย ค่ะ
เราต้องการดูศีรษะกับน้ำหนัก ซึ่งเขาได้ proportion 58 กับ
อืม
59
แสดงว่านมแม่ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังดีอยู่ค่ะ
โอเค
นี่เป็นคนที่สองวันนี้นะที่นมแม่ยังดีอยู่
นมมัมมี่ยังดีอยู่ อะไรนะคะคน
คนที่สองของวันนี้ไง
อ๋อ
เมื่อกี้คนหนึ่งก็ขวบหนึ่งก็โตสวย
แสดงว่าถ้าสมมติลูกน้ำหนักไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขานมแม่แบบไม่ค่อยโอเคแล้วอ๋อ
อาจจะด้อยไปสำหรับเด็กเราก็จะมีการแถม แต่ถ้าอย่างนี้ก็ไปตามสบายนอกจากว่าเริ่มรู้สึกเหมือนจะหมด
ค่ะ
หรือเริ่ม plan ที่จะมีคนที่สอง
ค่ะ
เท่านั้นเอง ถ้าไม่มีแผนทางนี้ก็ไปได้เรื่อยๆใช่ใช่ใช่
เอายังไงฮะเอายังไงฮะ
ใช่ไหมลูก
ไปได้เรื่อยๆนะ
อยากมีน้องเหรออยากมีน้องเหรอ
อย่าสิยังไม่มีน้องสิคะ
อยากมีน้องเหรอ
นะ
<laughs> รอดีแลนสัก2 ขวบกันเนอะแล้วค่อยมีน้องนะลูกเนาะ เนาะ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้กินไปได้เรื่อยๆตามต้องการนะ
ค่ะ โอเค แต่ถ้าแบบผสมนมผงอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
แต่ ไม่ว่ากันเพราะหลังหนึ่งขวบแต่นี่ก็ยังไม่ถึงขวบนี่ก็ไปถึงขวบเลยได้แล้วก็
ค่ะ
อาหารเสริมสองมื้อแล้ว
ค่ะ
โอเค
จริงๆเรากินเยอะกว่านั้นด้วยค่ะมีผลไม้มาตรงกลางวันด้วยค่ะคุณหมอ
ส่วนมากก็ไม่ว่ากันถ้าผลไม้มันเข้าเป็นแอดไป
โอเค
แต่ไม่เอาหวานหวานนะเอาธรรมดานะอย่าหวานจัดนะ
แต่อีก2 มื้อ ค่ะ
เดี๋ยวติดรสหวาน
กินมะละกอกินทำไมตบมือ
ตบมือเย่เย่เย่
ปรบมือพร้อมแล้วใช่ไหมหนูพร้อมแล้วใช่ไหมจะโดน
เย่
คลานเก่งไหม
ฉีดยา คันเร็วมากค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มยืนแต่ว่ายังแบบยังไม่เดินนะคะยืนได้สักประมาณแบบ3
ใช่
วิแล้วก็จะลงไปนั่งอะค่ะ
อันนั้นเก่งมากนะปกติมันยังไม่ควรแต่ว่าเขาจะเกาะยืนเกาะเดิน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่แต่ตอนนี้คือไม่ต้องเกาะเขายืนได้เอง3
ยืนเอง
อืม
วิแล้วเขาก็จะนั่งต่อ
ช้าช้า
อืมอื
ช้า
ม
ใช่ไหมครับดีแลน
อืมอืม วันนี้เขาดูพาทริกโดสที่สอง
ตึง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 
สบายสบาย ตอนที่เขากลัวๆเราเนี่ยเราพยายามให้เป็นแบบ
ยักษ์
friendly environment แล้วก็ฉีดยาน้อยๆแล้วกลับบ้าน เพราะว่าเขาจะเริ่มจำละแล้วถ้ามาทีๆเนี่ย
เฮ้ ค่ะ เดี๋ยวเขาจะ
memory มันยังอยู่
เดี๋ยวเขาจะไม่ยอมมาโรงพยาบาล
เพราะหลังจากวันนี้แล้วเราก็จะไม่ต้องเจอกันเลยจนถึงขวบหนึ่ง
โอเคค่ะ
นั้น
ขวบหนึ่ง
สองเดือน
ให้เขาไปค่ะ
อีกก็อีก2 เดือน
ให้เขาไป explore เล่นอะไรที่เขาจะไม่กลัว
ดีแลน10 เดือนแล้ว
อือหือ
10 เดือนแล้วครับ อีก2 เดือนค่อยเจอป้าหมอใหม่นะครับ
อือหือเห็นไหมว่าเขาใช้มือได้เก่ง เวลาเราดู development ของเด็กเนี่ย เราจะดู 4 อย่าง
ค่ะ
Gross motor ก็คือกล้ามเนื้อใหญ่เห็นไหมเขาก็คลานเร็ว ยืนนิ่งนะเกาะเฟอร์นิเจอร์ พวกนี้กล้ามเนื้อใหญ่หมดใช้ได้ Fine motor คือกล้ามเนื้อเล็กเห็นไหมเมื่อกี้นี้เขาตบมือเขาชี้นิ้วเขา
ตบมือ ปรบมือปรบมือ
show off นะแล้วเวลาเราให้ของเนี่ยเขาจะจับอย่างนี้แล้วเนี่ยตะปบอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
นะอันนั้นก็เป็น fine motor
ค่ะ
อันที่สามก็คือ language ที่เขาก็พยายามนะ
เนี่ยพยายามพูด
พยายามพูดนะเนี่ย
<laughs> เสียงดังตลอดเลยในร้าน
ส่วนมาก9 เดือนนี่ก็จะได้มามาดาดาซ้ำๆอะไรตัวซ้ำๆมัมมัมน้ำน้ำ
ค่ะ
มา
อะไรเงี้ยนมนม อย่างนี้นะประมาณนั้นนะ
ค่ะ
อันสุดท้ายคือ cognitive cognitive เนี่ยเราจะใช้มองกันเราจะมองหน้าเราจะมองออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่ลูก
มองออกแล้วฮะ
บอกป้าหมอซิคิดอะไรอยู่ลูก
ก็นี่อ่ะอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ย
<laughs> เอาอะไรอะลูกตรงพื้น
อยากอยู่กับ
อยาก
เอาอะไร
พื้น
ได้อะไรสักอย่างอ่ะถึงขนาดยอมยกมือไหว้
ลูก <laughs>
ขอแล้วนะขอแล้วนะ
อะไรลูก
ขอแล้วนะ
ยิ้มยิ้มยืนยืน
อ๋อ
เอาอะไรลูก
มินิมินิ
อ๋อหนูจะเอาตรงนี้เหรอ
แม่ยังไวไม่เท่าหนูเลย
ตรงนี้เหรอ
มินิเหรอ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาแล้วเหรอ
เขาเรียก indicate wants นะว่าเราจะมองตาเวลาเรา test เขาเนี่ยเราจะรู้เลยเขาต้องการอะไรเขากำลังบอกเราบางอย่าง เห็นไหมเขาก็บอกเนี่ย
จะเอานี้เหรอ
ความที่เราเป็นสมาคมเด็กเนี่ยน้ำฝนก็มาเห็นเลยมองกันตัวโน้น
มองอยู่แล้ว
<laughs>
จะเอาตัวนั้น
มองอยู่
เดี๋ยวจะเอาไว้หลอกหนูตอนฉีดยานะลูกนะ อ้ายไม่งับลูก
เริ่มดื้อยัง
ก็ดื้อเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้อะไรก็ร้องไห้
ซนนะคะ แต่ก็ลองแป๊บเดียวค่ะลองแป๊บเดียวแล้วก็
ก็
เป็นธรรมดาฮะ
ลืม
ยังไม่ถึงปัญหาที่จะต้องให้ปวดหัวยัง
ดีแลน โน ไปฉีดยาเลย
นี่แหละเราจะโกรธกันไหมเนี่ยถ้าเราจะตรวจร่างกายกันเนี่ยฮะคุณพ่อลองถอดกางเกงให้ก่อนกับถอดรองเท้า
ดีแลนโดนแน่ๆโดนแน่
พอเราถอดปุ๊บเขาเริ่มโกรธละ ทีนี้เขาก็ยอม
เดี๋ยวนะถอดแล้วนะ
ๆถอดแล้วนะ
ถอดแล้วนะโอเคเปล่า
ถอดรองเท้าแล้วนะครับ
ถึง
ถึง
แล้วยุงกัดตัวหนึ่งก็ดำไปเป็นเดือนเลยนะ
โอ้อยู่
ใช่เขาแพ้ยุงค่ะ
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้นเอง
อ๋อเป็นเด็กทุกคนเป็นใช่ไหม
เซนซิทีฟ
เกือบทุกคนนะ
ตอนแรกกลัวเขาจะเป็นแผลเป็น
โอเคล่ำดีมะหล่อฮะ
นี่ฮะจะเล่นจะเล่นอ้าวขึ้นเตียง
นี่คราวนี้ขอ
เอาตรงนี้เหรอลูก
ไหม
ป้าหมอหลอก <laughs> ฮัลลาลาลา
What?
It's here.
Go get Minnie.
It's here.
Go get Minnie.
ตึงตึง
เอาเลยมิ น
Go get Minnie.
ี่
ขึ้นเขียงแล้วครับดีแลน
อ่ะ
ดีแลนขึ้นเขียงแล้วครับ
นิ่ง
มินี่ มินี่ มินี่
โอ้นี่โผได้ทั้งตัวโผได้อย่างนี้เก่งนะกล้ามเนื้อ control ได้ดีเลย ไม่ล้มด้วยนะ
ไม่ต้องเกาะเลยอะ
Got her!
โอ้โห
Got it!
ใช้ได้เลย
ตื่นเต้นเหรอลูกฮะ
โอ้โห
อ๋อโหอ่ะมีขยมด้วย เดี๋ยวจะเต้นเหรอลูก ตึงตึง ตึงตึงอ่ะหนูจับไว้งี้แบบนี้ก็เปิด โอ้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 
มันมาก มันป้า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  หันมาเลยมา stranger voice ถ้าไม่มีอันนี้หมอตรวจไม่ได้หรอก บอกตรงๆเพราะเขาอยู่ในวัยที่เนี่ยดูสิแล้วดุ ให้ผมจับเฉย
จึงจึง จึงจึง น้ำลายลูก
เปล่าทำเปล่าทำ
จึงดึงจึงดึง ชอบแล้วเนี่ยชอบเลยทำอะไรกับหู จึงดึง
สงสัยต้องลอง เอาแม่มาใส่ มาใส่นั่นลง เห็นใจคนตัวเตี้ยนะจ๊ะ
จึงดึง
ขี้หูเริ่มเยอะแล้วนะเราอ่ะ
ขี้หูเยอะนะเราแคะได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช้แค่หมุนหมุนรอบๆ
ขี้หูเยอะ
แต่เวลาหมุนเนี่ยใช้วัสลีนเคลือบตัว cotton bud นะมันจะได้ค่อยๆดูดออกมา
ค่ะ
แต่อย่าเข้าลึก รับ นี่ไงสาวน้อยอยู่นี่
สาวน้อยมินนี่นะ ยิ้มยิ้ม หนูต้องไปเปลี่ยนเปอร์แล้วนะลูก
เออเลยอาจารย์
เต็มตุ่งเลย
วิวสวย
ตุ่งเลย ตุ่งเลย
เจ้าจูก็ดีนะแต่วันนั้นคงแรงไปนิดนึงนะตรงข้างบนนี้จะปริหน่อย
อุ้ย
บางทีเราไม่ได้ทำหรอกเขาฉี่
อ๋อค่ะ
เวลาเขากั้นฉี่มากๆแล้วก็ฉี่แรงๆเนี่ยมันก็จะปริ
แล้วทำไงคะ
เอาวัสลีนเคลือบธรรมดาเพื่อคล้ายๆเป็น barrier แล้วทำให้มันนุ่มลงแต่เขาเปิดใช้ได้เลย นะแต่ว่าสงสัยเมื่อกี้ฉี่แรงไปหน่อย
ค่ะ
มันจะปริออก
ใช่เพราะเราไม่เห็น ดีแลน อย่าจับจุ๊จู่ตัวเองนะลูก
เอาเริ่มแล้วค่ะ สักขวบหนึ่งจะเริ่มจับ
พอเปิดออกมาปุ๊บต้องจับทันที
จับทันทีเลยฮะ
ปกติปิดไว้ไม่ให้จับใช่ไหมลูกเปิดมาปุ๊บต้องจับทันที
ข้อหนึ่งหนึ่งอัน
หนึ่งอันหนึ่งอันอ่ะหนึ่งอันหนึ่งอันอย่างเมื่อกี้นี่หนึ่งอันอ่ะหนึ่งอันอ่ะหนึ่งอัน ใจได้เลยอีกนิดนึงอีกนิด นิดเดียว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 ดีแลนดีแลน
งับงับ
ดีแลนดีแลนนิดเดียวนิดเดียวอ๋อคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
ดีแลนอ้ำอ้ำ
Okay, Dylan.
อ้ำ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 
ไม่ร้อง
ไม่ร้องแต่ไม่ยอมไอ้เห็นแล้ว โกรธเหรอ
โกรธไหม โกรธไหม ไม่โกรธเล่นต่อเล่นต่อ โกรธต่อเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวจะโดนแล้ว
อย่าตกเตียงแล้วกันเธ
เดี๋ยวจะโดน
กินเลย
ออย่าตกเตียงแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวจะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเดี๋ยวจะโดนแล้ว ตัวมันแบบแน่นมากเลยค่ะ
แน่นมาก
เดี๋ยวจะโดนแล้วลูกเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวก็ไปเอายามาฉีดแล้ว
โดนเข็ม โดนเข็มโดนเข็มพร้อมยังที่จะโดนเข็มที่นั่น ยิ้มยิ้มยิ้มให้ป้าหมาเลย
มือโคตรดิ
เอาแล้วขึ้นเขียงแล้ว
เบาๆเองอะไรเงี้ย
ขึ้นเขียงแล้วดูทำดู จะหาป้าหมอเหรอลูกจะหาป้าหมอ จะหาป้าหมอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะหาป้าหมอจะหาป้าหมอเหรอ
นะ เดี๋ยวป้าหมอจับฉีด
จะหาป้าหมอเหรอ
ไอ้ยายายาเออไม่เอาหรอกจะเอาตัวนี้
เยอะ ไปเอาตอนนี้
เอาเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้อ้าวเดี๋ยวพี่แพรจัดการเองล่ะ
มาครับ
โดนแล้วเจ็บตัวแน่ๆเลย
หนึ่งเข็มเบาๆขอมานิดเดียวนิดเดียว
เจ็บตัว เจ็บตัวจะร้องไห้อะเปล่า
ฟูคอสที 0.25 นะคะ
ดีแลนดี ดีแลน
ติดติดติดอ่ะติดติด
อาว่า
ครับ ติดหน้า ติดหน้า
อาจารย์
อุ้ยเก่งจังเลยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วฉีดเสร็จแล้วร้องหรือเปล่า
ว้าว
ไม่ทันเจ็บตัว
ไม่ทันได้ร้องเลย
ไม่ทันรู้สึกเจ็บ
โอ้โหโอ้โหเล่นต่อ
โอ้ เล่นต่อ หายแล้วอ่ะลืมแล้วอ่ะ
เจ็บหรือเปล่าไม่รู้
ไม่บอกไม่ทันรู้สึกเจ็บ
ไม่ทันได้ผ่านไขมัน
เพราะ ไขมันเยอะมากไม่ทันรู้สึกเจ็บฉีดเสร็จ
ฉีดแล้วเหรอ
ไม่ทันได้ผ่านเลย
แล้ว
อืมไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยว่าโดนฉีดเก่งมาก
ไม่หรอก ยามันน้อยและยามันใสอ่ะ
ไปไหน
เก่งมากลูก
อย่านะมันสูง
อะไรลูกโอเคลูกโอเคลูกโอเค bye bye ก่อนเร็วอะไร เพิ่งรู้สึกเจ็บเหรอลูกฮะหนูเพิ่งรู้สึกเจ็บเหรอครับความรู้สึกช้าเหรอครับ
อืม
ความจริง
แก turn it off
ลืมไปแล้ว
โอเค bye bye
คือเข็มนี้น้อยด้วยไงแล้ว
เข็มเล็กเข็มเล็ก
ก็ใส พอใสแล้วก็ไม่ค่อยเจ็บกันเนาะ
ครั้งที่แล้วก็ไม่ร้องอะ
เพราะมัน